สวัสดีครับ FanFirst Channel ครับวันนี้ไม่ได้มานั่งบอกข่าวเล่าเรื่องให้ฟังนะครับมาเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังครับวันนี้คือเฟิร์สเองเนี่ยนะครับ มีโอกาสสร้างรายได้จาก YouTube มาระยะหนึ่งแล้วนะครับในช่อง FanFirst Channel ช่องนี้นะครับแต่ว่าเมื่อเร็วๆนี้นะครับถูกเตือนมาจาก YouTube ว่าจากนี้ไปเราจะไม่สามารถสร้างรายได้ได้ก็เหมือนเราโดนทำโทษจาก YouTube ข้อหาคือเราทำผิดกฎกติกาของเขานั่นเองอ่าอันนี้สำคัญมากเลยนะทุกคนครับเราต้องทำทุกอย่างให้อยู่ในกฎเกณฑ์กติกาของ YouTube ด้วยนะครับจึงจะสามารถสร้างรายได้ร่วมกันกับ YouTube หรือว่าเป็น partner นั่นเองเฟิร์สเองไม่เคยเจอเพราะตัวเองไม่เคยทำผิดก็ตกใจฮะ คือปกติเวลาเราอัปโหลดคลิปต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็จะมีปุ่มต่างๆให้เราได้ไปกรอกไปติ๊กใช่ไหมครับเช่น คลิปนี้นะครับเหมาะสมกับเด็กหรือไม่เหมาะสมกับเด็กนะฮะคลิปนี้จะใส่แฮชแท็กยังไงจะใส่แท็กยังไงแล้วก็เสร็จแล้วนะครับเราจะเปิดสร้างรายได้หรือไม่เปิดสร้างรายได้จะเปิดเป็นสาธารณะหรือไม่เป็นสาธารณะคือทุกอย่างให้เราติ๊กทำหมดเลยใช่ไหมครับแต่วันนั้นวันที่โดนนะครับวันที่โดนทำโทษคือพอเราอัปโหลดคลิปที่เตรียมจะอัปโหลดนะครับเราหาปุ่มทั้งหมดนี้ไม่เจอครับคือปุ่มมันหายไปเลยครับปุ่ม ปุ่มสร้างรายได้ปกติสำหรับช่อง YouTube ที่ผ่านการสร้างรายได้แล้วนะครับเวลาเราอัปโหลดคลิปต่างๆเนี่ยเขาก็จะให้เราใส่มานั่งใส่ใต้คลิปใต้คลิปภาพของเราเนาะว่าเราจะใส่คำอธิบายเราจะใส่แฮชแท็กเราจะติ๊กเหมาะสมไม่เหมาะสมกับเด็กนะฮะแล้วก็เราจะเปิดสร้างรายได้ไหมอะไรพวกนี้เราก็จะมานั่งติ๊กติ๊กติ๊กกันแล้วค่อยอัปโหลดวิดีโอเป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้ทราบกันดีอยู่แล้วเนาะแต่วันนั้นวันที่เฟิร์สโดนนะครับคือด้วยความที่ตัวเองไม่เคยโดนไม่เคยรู้มาก่อนนะครับก็พอเราอัปโหลดคลิปจะขึ้นนะครับ เราหาปุ่มที่จะใส่ เปิดสร้างรายได้ไม่เจอเลยครับมันมันเกลี้ยงเกลามันไม่มีสัญลักษณ์ตัว S ไม่มีสัญลักษณ์ตัว S ดอลลาร์ขึ้นมาใต้คลิปเราเลยปกติมันจะมีอยู่ใต้คลิปปกติเวลาเราอัปโหลดเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาว่าขั้นตอนต่อไปสร้างรายได้ไหมให้เราเขียนให้เราเขียนอธิบาย อธิบายเสร็จให้ใส่แฮชแท็ก แฮชแท็กเสร็จขั้นตอนต่อไปมาเปิดรายได้ ไอ้หน้าเปิดรายได้ของผมครับมันไม่มีเลยครับคือมันมันหายไปเลยเอ๊ะผมก็ว่าเอ๊ะผมทำอะไรผิดหรือเปล่าคือตอนนั้นไม่รู้เนาะเอ๊ะเรากดเรากดคอมพิวเตอร์เราผิดหรือเปล่าเรากดมือถือเราผิดหรือเปล่าก็จะเข้ามาอัปโหลดใหม่พออัปโหลดเสร็จจะขึ้นวิดีโอก็หาปุ่มนี้ไม่เจออีกแล้วครับก็คือปุ่มสร้างรายได้หน้านี้มันกระโดดข้ามไปเลยคือมันไม่มีเลยครับ ด้วยความตกใจนะครับก็เลยบอกว่าเฮ้ย คือตอนนั้นก็ยังงงอยู่ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เลยเข้าไปดูในหน้าวิดีโอทั้งหมดของเราที่เราอัปโหลดเอาไว้หน้าวิดีโอทั้งหมดนะครับปรากฏว่าปุ่มที่เป็นปุ่มสร้างรายได้ที่เป็นรูปตัว S ดอลลาร์สีเขียวๆทั้งหมดนะครับหายเกลี้ยงหมดเลยครับไม่ใช่แค่คลิปนั้นที่เรากำลังจะโหลดนะครับทุกคลิปของเรา หายสนิทหมดเลยไม่มีไม่มีตัว S ขึ้นมา ก็เลยตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นคือณตอนนั้นไม่รู้นะครับว่าตัวเองโดนอะไร สิ่งที่ทำได้ตอนนั้นคือตั้งสติครับถามว่าตกใจไหมตกใจมากเพราะไม่เคยเจอเนาะ ตั้งสติครับอันดับแรกแล้วก็ไปไล่เปิดอีเมลอันนี้สำคัญนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจะโดนอะไรเราจะถูกเตือนอะไรเราจะถูกชื่นชมอะไรเนี่ยให้ไปดูที่อีเมลของเรานะครับเพราะว่าทั้งหมดเขาจะส่งไปที่อีเมลคือตอนนั้นนะเฟิร์สไม่ได้ดูอีเมลไงอยู่ๆก็จะอัปโหลดวิดีโอเลยไงแต่ว่าพอเจอก็เลยตกใจเนาะก็เลยเข้าไปเช็คที่อีเมลปรากฏว่าเจออีเมลเลยครับอีเมลแจ้งมาเลยครับว่า จากนี้ไปช่อง FanFirst Channel จะไม่สามารถสร้างรายได้ได้โอ้โห พออ่านแค่นี้ปุ๊บครับกับภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยคือช่องตัว S ดอลลาร์ทั้งหมดหายไปหมดทุกคลิป คือ ใจหายวาบเลยนะครับคือตอนนั้นเราคิดว่าอู้แม่เจ้าเราโดนซะแล้วเนี่ยเราเคยแต่อ่านเราเคยแต่ได้ยินคนเขาเล่ามาว่าช่องอื่นๆโดนแต่ช่องเราวันเนี้ยมาโดนเองนะครับณตอนนั้นคือมืดมืดมากณตอนนั้นคือแบบวุบเหมือนแสงมันวุบหมดเลยคือแบบเหมือนมืดหมดเลยนะครับว่า เอาละแล้วเราจะไปยังไงต่อต่อไปเราสร้างรายได้ไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ยอะไรเงี้ยแต่พอตั้งสติแล้วก็ค่อยๆไล่อ่านลงไปจนถึงข้อความสุดท้ายครับทาง YouTube แจ้งว่าเรายังสามารถที่จะกลับมาเปิดสร้างรายได้ได้ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะแล้วก็บอกเหตุผลว่าที่เราโดนโดนเพราะอะไรนะก็เนี่ยครับผมเองโดนแจ้งเตือนมาเรื่องของการทำผิดกฎในเรื่องของการใส่แท็กที่ดูคล้ายๆเป็นสแปมแท็กคล้ายๆเป็นสแปมคือเราไปยกแท็กเก่าๆอ่ะมาวางต่อจากคลิปใหม่ๆมาเลยดูสเปะสปะมาเลยดูแบบยาวเกินแท็กเยอะเกินเหมือนเราพยายามพยายามดึงคนเข้ามาเห็นวิดีโอของเรามากเกินไปนะครับมันเป็นการที่แบบเหมือนเหมือนเอาพูดง่ายๆเหมือนตะกะตะกามอยากให้คนเห็นเรานะครับผมก็ต้องพอเจออย่างเงี้ยก็ตั้งสติครับว่าอ๋อ เราโดนตรงนี้นี่เองเราพลาดตรงนี้นี่เองในเมื่อเราโดนแล้วเราก็ต้องยอมจำนนครับอันดับแรกคือตั้งสติให้ได้ว่าจากนี้ไปแล้วเราจะทำอะไรนะครับไม่ใช่พอเราโดนทำโทษแล้วเราแบบไม่มีอารมณ์ทำฉันไม่อยากทำแล้วฉันนอยฉันเหนื่อยฉันเบื่อฉันไม่ทำอะไรเลยรอเวลาหนึ่งเดือนแล้วค่อยไปขอเข้าสร้างรายได้ดีกว่าไหมอันนั้นไม่ใช่ละนะครับเฟิร์สไม่ได้ทำอย่างนั้นเนาะพอเราเจอว่าเราผิดอะไรเราก็ต้องยอมรับผิดก่อนอันดับแรกนะครับและหลังจากนั้นเรามาแก้ไขปรับปรุงตัวเองและต่อไปจะต้องไม่ทำผิดซ้ำสองอีกอันนี้คือสิ่งที่คิดได้นะตอนนั้นนะครับก็ไปไล่แท็กทั้งหมดเลยนะครับโอ้โหแบบแท็กยาวๆต่างๆนะฮะเริ่มตัดออกเริ่มตัดแต่งใหม่อะไรที่ไม่ควรอยู่ในคลิปวิดีโอแท็กที่มันไม่น่าจะเกี่ยวกันหรือต่อให้มันเกี่ยวแต่มันเป็นแท็กเก่าๆแล้วก็มันไม่จำเป็นกับคลิปใหม่เราแล้วก็เอาออกไปครับ ก็นั่งไล่ทำอย่างเงี้ยอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเพราะคลิปเราเยอะมาก ก็ไล่ทุกคลิปเลยครับเอาแท็กออกไปเอาแท็กออกไปคือเหลือแค่สั้นๆจากยาวๆก็เหลือแค่สั้นๆนะครับแล้วก็บันทึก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 มันก็จะเป็นแท็กใหม่ของเราแล้วนะครับและตลอดเวลาที่โดนทำโทษไม่สามารถสร้างรายได้ได้หนึ่งเดือนเฟิร์สทำอะไรเฟิร์สก็ยังทำงานปกติของเฟิร์สเฟิร์สก็ยังหาข่าวที่มีประโยชน์หาข่าวที่น่าจะเป็นกระแสที่คนสนใจอยากจะรู้เรื่องราวมานำเสนออัปโหลดอยู่ตลอดเวลาคือไม่ใช่พอเราโดน ค่าโทษไว้ ไม่มีอารมณ์ทำอะไรเลยก็คือไม่ยอมทำอะไรเลยแล้วจะมาขอเข้าร่วม partner ในวันที่เราเข้ามาได้อย่างนั้นมันก็ดูเหมือนเราไม่ได้แก้ไขปรับปรุงตัวเองเลยนะครับก็เลยเฟิร์สก็ยังทำคลิปของเฟิร์สปกติเหมือนตอนที่เรายังมีรายได้ต่อให้เราทำคลิปไปแต่มันไม่มีรายได้ก็ยังทำครับเพราะว่าคลิปข่าวที่เราเอามาบอกเล่ามันเป็นคลิปข่าวที่บางข่าวเนี่ยมันมีประโยชน์กับผู้คนหลากหลายคนแล้วก็มีประโยชน์กับตัวเฟิร์สเองด้วยนะครับเช่นคลิปข่าวการโหลดแอปเป๋าตังทำยังไงนะครับเราก็เอาวิธีการมาบอกนะครับคลิปของการลงทะเบียนโครงการเยียวยาเงินจากรัฐบาลเราชนะทำยังไงลงวันไหนถึงวันไหนจะได้เงินวันไหนเงินเข้าวันไหนคือเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์สำหรับตัวเองด้วยและก็สำหรับคนอื่นด้วยเฟิร์สก็ทำแบบนี้มาตลอดของเฟิร์สอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ได้หยุดทำงานไม่ได้หยุดทำคลิป ต่อให้โดนค่าโทษไม่มีรายได้ก็ไม่เป็นไรครับเอาความรู้มาให้ก่อนเอาสิ่งดีๆมาเล่ากันก่อนก็ยังทำต่อเนื่อง และก็ที่แปลกใจและก็เซอร์ไพรส์มากครับทุกคนครับ เลยเป็นที่มาของการมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับวันที่วันที่เฟิร์สจะครบกำหนดคือวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตามที่ทาง YouTube แจ้งมาตอนแรกใช่ไหมครับแต่ในวันที่สามสิบนะฮะสามสิบมกราคมคือเมื่อวานนี้เองขณะที่อัดคลิปนี่คือวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับเมื่อวันที่สามสิบมกราคมตื่นเช้ามาก็หาข่าวปกติของเฟิร์สเนาะแล้วก็พอได้ข่าวแล้วก็มานั่งมานั่งใส่เสียงตัวเองนะครับมานั่งลำดับภาพต่างๆเหมือนวิธีการของเฟิร์สทำอยู่แล้วนะครับพอเสร็จสิ้นทั้งหมดก็จะอัปโหลดปกติ พอเราอัปโหลดปกติคือที่ผ่านมาเกือบเดือนนึงเนี่ยเราก็อัปโหลดภาพขึ้นไปเลยเพราะเพราะว่าปุ่มการสร้างรายได้มันไม่มีอยู่แล้วมันไม่ได้มันไม่ได้เด้งขึ้นมาให้เราเห็นอยู่แล้วเพราะเราถูกปิดกั้นเอาไว้ไม่ให้สร้างรายได้ถูกต้องไหมครับแต่เมื่อวานเนี้ยครับคลิปแรกตอนเช้ากำลังจะขึ้นข่าวเช้า พอกำลังจะอัปโหลดเนี่ยเอ๊ะมันมีมันมีปุ่ม S เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ มันอยู่ใต้คลิปเราด้วยคือที่ผ่านมาเราไม่เห็นปุ่มนี้เลยอ่ะเกือบเดือนอ่ะที่มันที่มันไปจากเราที่มันห่างหายไปจากเราที่มันที่มันห่างหายไปจากเราคือคิดถึงมันมากนะครับแต่มันกลับมาในวันที่สามสิบอะครับทุกคนครับพอมันกลับมาคือตอนนั้นเนี่ยยังไม่กล้าทำอะไรนะครับเพราะเรากลัวว่าถ้าเราพอเห็นปุ๊บเราไปตั้งปุ่มเปิดรายได้ปั๊บเดี๋ยวจะหาว่าเราตะกะตะกามไปหรือเปล่าคือเราทำผิดไปหรือเปล่าเพราะเราเรามีคดีอยู่แล้วอะเราก็พยายามที่จะ save ตัวเองไม่ให้ทำผิดอีกใช่ไหมครับก็ยังไม่อัปโหลดคลิปขึ้นก็ตัดสินใจเอาคลิปลงก่อนแล้วก็ไปเปิดอะไรครับไปเปิดอีเมลครับอย่าลืมนะครับทั้งหมดถ้าเราจะรู้เรื่องราวของเราการอัปเดตต่างๆจาก YouTube และก็เรานะครับให้ไปเช็คที่อีเมลครับ เขาเปิดอีเมลมานะครับ ก็จะเจออีเมลแบบนี้นะครับในวันที่ สามสิบอ่ะไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเฟิร์สเองได้รับเมลนะฮะจาก YouTube เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในอีเมลเรานะครับ เอ่อเราได้รับเมลมาจาก YouTube นะครับเมื่อวานนี้นะครับเช้าตู่ของเมื่อวานนี้วันที่ สามสิบ นะฮะเฟิร์สเองก็ได้รับเมลนะครับก็เลยเข้ามาดูที่อีเมล ก็จะเห็นอีเมลอันนึงนะครับที่อยู่ด้านบนเนาะเขียนว่ายินดีด้วยคุณได้รับอนุมัติให้เข้าร่วมโปรแกรมนะครับแล้วก็บรรทัดที่บรรทัดต่อมาก็คือยินดีด้วยขณะนี้ช่อง YouTube FanFirst นะเดี๋ยวเราดูรายละเอียดกันนะครับเรากดเข้าไปเลยนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ อันนี้คืออีเมลเต็มๆที่ได้รับเนาะเดี๋ยวให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ยินดีด้วยขณะนี้ช่อง YouTube FanFirst ของคุณได้รับการยอมรับให้เข้าร่วมโปรแกรม Partner YouTube และสร้างรายได้บน YouTube ได้แล้ว เริ่มต้นใช้งานได้โดยไปที่ YouTube Creator Hub เพื่อเชื่อมต่อกับทีม YouTube และ Creator อื่นๆ เช่นคุณนะครับและนอกจากนี้นะครับ เราขอแนะนำให้เข้าไปที่ศูนย์ช่วยเหลือของ YouTube เพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสร้างรายได้บน YouTube รวมถึงประเภทเนื้อหาที่สามารถใช้สร้างรายได้นะครับ วิธีต่างๆในการสร้างรายได้บน YouTube วิธีการสร้างรายได้จากวิดีโอที่เฉพาะเจาะจงคำแนะนำ ไอคอนการสร้างรายได้นะครับ เช่นเดียวกับคำแนะนำด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับ YouTube โปรดคำนึงถึงความเหมาะสม อันนี้อันนี้สำคัญมากนะครับ โปรดคำนึงถึงความเหมาะสม อย่าละเมิดข้อกำหนดและนโยบายของเว็บไซต์ และให้เกียรติผู้อื่นในการเลือกเนื้อหาที่จะสร้างรายได้ หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกับคุณ ขอขอบคุณจากทีม YouTube นะครับอ่าอันนี้ก็คือเมลที่เฟิร์สได้รับมาจากทีมทีมงานของ YouTube ที่ส่งมาให้นะครับ เราย้อนกลับไปดูนะครับเขาบอกว่าเริ่มต้นใช้งานได้โดยไปที่ YouTube Creator Hub ดูกันนะครับว่า YouTube Creator Hub เนี่ยมันคืออะไรและเราต้องเข้าไปทำยังไงหรือเปล่านะอ่าเรากดเข้าไปดูครับ อ่าโอเค พอเราเข้ามาใน YouTube Creator Hub นะครับ เขาก็จะมีเหมือนคำแนะนำอะครับ จริงๆมันก็ คือตอนแรกตอนแรกเฟิร์สเข้าใจว่ามันเป็นหน้าที่เราต้องมากรอกเอกสารนะครับ เพื่อยื่นเรื่อง เข้ากลับไปร่วมเป็น partner กับ YouTube หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วก็คือไม่ใช่นะครับ ก็คือเหมือนมันเป็นวิดีโอนะครับ แนะนำเราว่า พอเราเป็น partner แล้วเนี่ยนะครับ ที่เราจะสามารถเปิดสร้างรายได้กับ YouTube แล้วเนี่ย เราควรจะทำแบบไหนและไม่ควรจะทำแบบไหนซะมากกว่านะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็คือไม่มีอะไรนะครับเนาะ เพราะว่าเราสามารถที่จะรับข่าวสารต่างๆ จาก ที่ YouTube ส่งอะไรให้กับเราทาง dashboard หรือว่าหลังบ้านเราได้อยู่แล้วนะครับ โอเคดังนั้นเราก็กลับออกไปนะครับมาเรากลับออกไปนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูนะครับว่าช่องรายได้ของเราเนี่ยมันกลับมาแล้วจริงหรือเปล่านะครับ ก็กลับไปดูที่ YouTube Creator เรานะครับอ่ากดไปที่รูปที่เป็นโปรไฟล์เราด้านขวามือด้านบนสุดนะครับ แล้วไปกดที่ YouTube Studio ดูนะครับจุ๊บ และนี่ก็คือวิดีโอทั้งหมดที่เราอัปโหลดไปจะเห็นว่าสัญลักษณ์ของการเปิดสร้างรายได้ก็คือตัว S เหมือนเหรียญดอลลาร์นะครับ สีเขียวๆนะครับ ที่อยู่ในคลิปแต่ละคลิปเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาแล้ว ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยนะครับตอนที่เฟิร์สได้รับอีเมลเตือนล่าสุดที่บอกว่าเราจะไม่สามารถ สร้างรายได้กับ YouTube ได้เนี่ย ช่อง เหรียญทั้งหมดเนี่ยคือหายไปเลยนะครับ คือเขาจะปิด การสร้างรายได้ให้กับเรา คือเราไม่สามารถที่จะมาเปิดการสร้างรายได้ได้เลย เพราะมันไม่มีปุ่มเหรียญที่เป็นสีเขียว สีเหลือง สีแดงอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นรูปตัว S เหรียญดอลลาร์เนี่ยมันจะไม่มีในคลิปเราเลยทุกคลิปนะครับ และนั่นก็คืออีเมลที่ได้รับล่าสุดเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ สามสิบ มกราคมตอนเช้านะครับ สิ่งที่แปลกใจคือเฮ้ยมันยังไม่ถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี่นา แต่ทำไมเราได้รับอีเมลก่อนหน้านั้นแล้ว เอ้ยก็เหมือนก็ยอมรับตรงๆครับว่าส่วนหนึ่งคือแปลกใจ ส่วนที่สองคือดีใจ ก็คือก็เลยลองเข้าไปใน การอัปโหลดคลิปใหม่ทีเนี้ยนะครับ พอเราเห็นอีเมลแล้วเนาะว่าเขาอนุญาตให้เรากลับมาเป็น partner กันแล้ว สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้ว แล้วก็กลับไปที่อัปโหลดที่เรากำลังจะอัปโหลดค้างเอาไว้นึกออกไหมครับ ก็ไปทำทุกอย่างได้เหมือนปกติเลยนะครับ ใส่แฮชแท็กใส่ ใส่คำอธิบายนะครับ ใส่ระบุว่าเหมาะกับเด็กไม่เหมาะกับเด็กนะครับ ใส่แท็กตอนท้ายอันนี้สำคัญแล้วนะครับเพราะว่าเราเองโดนเรื่องแท็กมาต่อไปนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใส่แท็กด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ลอง เปิดปุ่มสร้างรายได้ ซึ่งมันก็คลิกได้จริงๆด้วยครับ ก็คือสามารถจะเปิดหรือจะปิดนะแน่นอนครับในเมื่อเราได้รับโอกาสที่ดีจาก YouTube เนาะเราก็ลองแตะเปิดดู แล้วก็โพสต์ เออปรากฏว่าตัว S สีเขียวขึ้นมาแล้ว ก็คือเราผ่านแล้วกับการกลับมาสร้างรายได้ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทีมงาน YouTube ทุกคนเลยนะครับ Thank you very much to YouTube team that allow me back to be a partner again. I will do my best from now. Thank you for your kindness นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทาง YouTube ที่กรุณานะครับให้FanFirst เองได้กลับมานำเสนอเรื่องราวดีๆ ให้กับทุกๆคนได้รับทราบ แล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาสร้างรายได้ในช่อง Channel FanFirst อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เลยเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเองมาเล่าสู่กันฟังเป็นบทเรียนของตัวเอง จะได้เป็นบทเรียนให้กับท่านอื่นๆ คนอื่นๆด้วย พี่ๆน้องๆที่กำลังเดินตามมานะครับ จะได้รู้ว่าเราควรทำหรือไม่ควรทำในเรื่องอะไรบ้าง ถ้าเราทำผิดอะไรไปเราก็ต้องยอมรับผิดนะครับ ที่สำคัญต้องรีบปรับปรุงแก้ไขตัวเองนะครับ และอย่าไปทำผิดซ้ำสองนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่เอามาแชร์กันในวันนี้นะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆคนที่กำลังเดินทางสร้างรายได้ด้วยกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆบ้านทุกๆช่อง ได้ทำเรื่องราวที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆ สู่ชุมชน อย่าลืมทำตามกฎที่ดีของชุมชนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจาก FanFirst Channel แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย